ฟังเพลงร้องสดกับสายลมหนาวท้องทุ่งนา ลูกสาวหล่า ลูกสาวหล่า สั่งมางามแท้ละนอ นวลละอออายอยากขอเคียงคอง แม่นสายใดสิได้เป็นเจ้าของ ห่วมห้องสมปองดังฝัน ลูกสาวหล่าพ่อก็ฮักแม่ก็ห่วง อยากเดินควงกะย่านถึกไม่คาน เหตุจังใดเพิ่นสิคิดสงสาร เวียกนักการบ้านคอยสิคันอาสา เอาบ่น้องเป็นแฟนนักห้องจังอาย พ่อตาแม่นายเอาเป็นลูกเขยลา ห้องลำก็ได้ แถมเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เวียกนักการข่าก็ต้องเห็นกำไร ลูกสาวลามังมูลมาคอนนอ ที่น้องแม่พ่อบ่เอาอกเอาใจ ลูกสาวลาอนาคตคงสดใส หากแม่นไผใด ขึ้นสวรรค์ทางเป็น เอาบ่น้อง เป็นแฟนนักห้องจังอาย พ่อตาแม่นายเอาเป็นลูกเขยลา ห้องลำก็ได้ แถมเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เวียกนักการข่าก็ต้องเห็นกำไร ลูกสาวลามังมูลมาคอนนอ ที่น้องแม่พ่อบ่เอาอกเอาใจ ลูกสาวลาอนาคตคงสดใส หากแม่นไผใด ขึ้นสวรรค์ทางเป็น ลูกสาวลาส่งความสุขมอบกำลังใจให้ทุกคนครับ ขอให้มีความสุขกับบรรยากาศท้องทุ่งนาบรรยากาศธรรมชาติ ลมหนาวมาฝากเคล้ากับเสียงเพลง ขอให้มีความสุขดูแลสุขภาพด้วยนะครับ